แฟนคลับมื้อนี้พ่อแสบมากินข้าวบ้านหมู่นะครับ พ่อแสบเฮ็ดให้กินบ่เป็นก็เลยมายืนเบิ่งเขาเจ้านะฮะ เฮ็ดหยังกินครับกุ๊ก
ไก่ ปิ้งปลาแดก
อันนี้น้องมาร์ทนะครับน้องชายเพื่อนนะครับ กำลังลนไก่ เฮ็ดหยังกินกับข้าวไก่นี่
ตรงนี้
ไก่ไข่บ่ให้ไก่ตีบ่
ไก่ตีนี่แล้ว
มันจะสลับแม่พันธุ์ไก่ตีบ่เนี่ย
เลี้ยงลูกบ่ดี
อันนั้นค่ายไก่ตีนะครับบ้านของผม ค่ายสอวันใหม่ว่าซั่นลูกน้องเพิ่นตั้งชื่อให้ ลูกน้องไปไหลเมาซั่นเลยบ่มัน อันนี้ เพื่อนกำลังสิก้อยโชว์นะครับ ก็แสบเก่งอย่างเดียวกินละติ เด็กๆอยู่ข้างบนนะฮะ เอาขึ้นเฮือนน่ะถือเลยว่าเด็กน้อยวุ่นวายแฮง
เลี้ยงหมา
อ๋อ ลูกเข้าน่ะยอมลูกโตเลยว่ะ
เจอลูกด้วยโล
<laughs> มันใหม่สุดยอดแฮง
ขี้ดื้ออย่างนอนไหม
หายยายหายแม่
แม่งเบิด ไม่ตกรถดังแอ้บ่ให้เนาะ
เออ
ทำไมเนาะ
เทปรถใส่ตีนก็บ่ให้
มีให้
กินเนื้อตอนแรงนะครับ
นะครับ ซอยจุซอยจุ
ก่อนบ่แสบสิเข้าพรรษาก็เลยมากวนหมู่นะครับ เพิ่นสิไปเป็นฝ่ายหัวหน้าฝ่ายป้องกันอยู่ในเมืองแล้วพอดีถือปลานายูง โอ้ไก่แม่ไข่จักเทื่อนะฮะ มื้อมื้อนี้บ่เมาก็หากแล้วนะฮะ
เย็นดี เขาเอิ้นมันจุกมั้ย
ซ้ำ ฮะ
เขาเอิ้นมันจุกมั้ย
ผู้ใด
บอกกันนะ
เขาบ่รู้เด้ ถามน้องอยู่ว่าท่านบ่ได้ประกาศว่าซั่น มันมีอันพอดีที่ตัวทั่วเฮา
ดีใจนะมัน
เออ
ดีแล้วเขาหลอดไปนั่น
น้องนุ่ง ก็ก็ดีละ
อีกอย่างหนึ่ง มึงว่าก็ที่พัง ก็ที่ผ่านข้างหลายนะ อืม เขาจะรู้ว่าเป็นลูกน้องพี่วิชานะ
อืม
พลาดครับ
มีคนละไฟมันบ่
โอ้ย
หมดแล้วใจเย็น
ผิดกันยังครับคุณออก
มันต้องมีมือเฮามาได้อายุไปท่านหลายแต่น้องยังมีเยอะแยะ
แต่ว่าคุณน้องป่วยพี่วิชายังไม่ไปเยี่ยมเนาะ
อืม
ไปเบิ่งเอารถ
อืม
บ่ถือกันครับ
แบ่งย่างแบ่งหยังมาคือเพิ่นเพื่อมีตัวอย่าง
เขา เขามักเราเราก็เรียนครูว่ามึงบ่มักกูกูบ่มักมึง
อืมดุนใจนิสัยทหารอยู่แล้ว แต่ว่าสร้างบ่พอพี
เราเราต้อง ต้องเบิ่งพร้อมนี้ คัน ซอยเนื้อบ่ถึงหม้อก็กินบ่ได้ดิ
นั่นเนาะ
เบิ่งเส้นเนื้อนะซอยตัดเส้นเนื้อไปพร้อม ยำเข้าไปละลายในปากเลย
เฮ็ดคือเชฟตัว
โอ้ยเชฟเนาะ
อืม
เชฟ ตอนมาอยู่หน่วยรบพิเศษบ่เฮ็ดหยังครับ
อืม
เฮ็ดแต่อาหารซุหมู่กินนี่ล่ะ
ครับ นี่ครับรบรบพิเศษรีคอนนะฮะ รีคอนรุ่นเท่าไหร่
สามสี่
รีคอนสามสี่นะครับ เห็นหุ่นอย่างนี้แต่ยังฟิตนะครับ
พอได้ ฟิตเหล้า
เป็นของแข็งนะแต่เป็นเฮาง่าย
อืม โอ้ย ของทางเลย
ก่อนเข้าพรรษาก็เลยคือจะหาเมนูกินกันสิละ วันนี้สามเดือนในพอวงวันนี้ อืม
ครับผมไปออกตอน
อืม
เพื่อนผมบอกเรา ส่งเมษาไอ้เขาพรรษา
อืม
ผมไปออกเราออกพรรษา
อืม เพื่อร่ำเพื่อรวยนำเพิ่นสิดอก อืม สีสันนะฮะส่วนผสมเครื่องปรุง
เนื้องามมันเนาะ เนื้องามนี่
เขาว่าเขาขามื้อนี้ตอนบ่ายไปซั่น
อืม ว่าเนื้อเพชร
ตอนนี้ทางตำเครื่อง เมนูหยังก็ให้ไก่หยังก็
ไก่คั่วสมุนไพร
ไก่คั่วสมุนไพรนายูงนะฮะ
ไข่กระเทียมพริกไทย พริกไทยอะไร
อืม ดูหุ่นการันตีรับรองความอร่อย เหมือนนั่นได้ไหมเออเชฟ อะไรคือ เกลือบ่
เรือ
ใส่เพื่อ
ใส่เพื่อให้ ไก่ไม่ติดกระทะ
อ่า
มีรสชาติเค็ม มีน้ำมันหน่อย
มีเครื่องเทศนะฮะ
ไข่ใส่แล้ว
ต่อไปคือ
เราก็เอาไก่ครับมาใส่ อืม
ไก่สับแล้วนะฮะ
คลุกเคล้าเข้ากับเครื่องปรุงเนี่ย
ลิงคอนกลัวไฟนะฮะ
กลัวน้ำมันครับไม่กลัวไฟครับ
แต่ในในคลิปเห็นโดดข้ามไฟอยู่นะฮะ
ไฟไม่กลัวกลัวน้ำมันครับ เนี่ยหมกที่กาว นี่ไหม้ลง
กินเป็นบ่
เห็นไหม
เจนครับ กำลังผัดนะฮะ
เอาเขา
ไม่พอกินดิบเลย
ครับผมอยากไฟวางก่อน
เออเขาสิ
กำลังผัดนะฮะ ก็แสบปากกาเขาแค่ยาน้ำมันด้วยกัน ก็แสบไปได้เป็นลิงคอนและยานไฟ
หมอทีเดียว มันเยอะอยู่นะ
แตกระเบ้า
ไม่สวยนะ
เลยโทรมาหาแม่สามสาย สามสาย
เครื่องเทศในการผัด
ทิ้งมั้ง
โทรมาหาแม่เหรอ
ฮะ
โทรมาหาแม่
อาจจะมืดเลยนะครับวันนี้โลแบตแบตหมดไม่มี หอมมากครับกำลังหอมกำลังขึ้น ทายหมูให้ได้กินเพราะเจ้าของเฮ็ดบ่เป็น เมื่อคืนน้องผมน้องผมเฮ็ดตัวอย่างเดี๋ยวผมเฮ็ดบ่เป็นจักอย่างทอดไข่ยังใหม่ ใครได้แต่เมียในเกณฑ์ได้กินเป็น ก็มาแอมแปะหมูแต่เฮ็ดนี่นะครับ สีสันกำลังสวยนะครับแต่ว่ากล้องมืดไปหน่อย เราดูตอนเสร็จก็ได้นะฮะ
เราดูตอนเสร็จแป๊บนึง เครื่องเคียงใส่ลงไปแล้ว ตำพริกไทย
ตำตำ
ทุบซะก่อนนะครับในถุงพลาสติก
สูบตำที่ใส่คาล็อกนะฮะ แสวงเครื่องอย่างเดียว
เป็นอะไรที่มึงทำได้ครับ จริงๆแล้วเราไม่ต้องตำก็ได้ครับถ้ามันละเอียดมันแล้วแต่คนชอบ ถือว่าละเอียดนะครับ จะได้มีกรุบกริบ
อันนี้พริกไทยสดยังครับเนาะ
อืม
แถวจันทร์นั่นอะไร
เรียนแล้ว
เป็นสวน
ก็ มีผงชูรสหน่อยนะครับ มีความกลมกล่อม นิดนึงไก่หนึ่งตัว
มีคั่วไก่สมุนไพรนายูงนะฮะ
เกลือ
รอดู
เกลือนี่ต้องใส่นะ เดี๋ยวออกเค็มๆ พริก แล้วพริกไปไว้ไหน เพราะว่าไม่มีสีสันมันไม่ใส่พริก
สูตรก็คือใส่ทุกอย่างที่กินและกินทุกอย่างที่ใส่
กินได้ก็ต้องกินกินไม่ได้ก็ต้องกินนะ
อาจจะจวดเลยหมอ
เผ็ดเหรอ พริกประมาณ สามสิบ ตามอายุ
เดือดนะ ยังหอมเครื่องเทศนะฮะ
เหลืองได้ที่แล้วกัน แหมปกติก็ต้องเอากรอบนะ ทีนี้เอาแค่เหลืองพอ
สูตรเด็ดคือ มะแข่นนะครับคนเหนือห้องมะแข่น คนอีสานห้องหมากแข่นนะฮะ
มีหลายมันมีหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้มาแว่นอีสานนะครับ
จะอี้จะอู้หรือจะซึมเนี่ยนะมะแข่น
คนละเรื่องกันที่ไหนหนึ่งนะ ทางโน้นมันเป็นนิดๆนะ
ครับสูตรหอม
แต่ว่าไอ้นี่มัน
กินก็มัน
อยู่วัดไงวัดบ้านสว่างไง
ปลูกจะว่ากัน
นี่ โอ้ยเต็มวัดเต็มวัดพุ่นเลย
อืม
ต้นใหญ่ๆอยู่ข้างศาลาหม่องเฮาบวช
อืม ทีนี้มีพันธุ์มะแขวนด้วยนะครับ หน่วยใหญ่กว่าทางภาคเหนือครับ โปลกปกเลยจะหอมขนาดไหน คั่วไก่สมุนไพรนายูง สูตร สูตรเดียดลิ้นนะครับ ถ้าพี่น้องคนเหนือมาพอจะหันว่ามะแขวน แก่นใหญ่
แค่นี้ ทะหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าหัวหน้าท้องถิ่นเริ่มโมโหแล้ว
จะเอาลง
เราก็ขอน้ำมันหน่อยนะครับ
จะมาคลุกเคล้าผสมกัน แซ่บบ่แม่นรสพิเศษบ่กล้าเข้าไปใกล้แล้ว หอมหอม อืมผักเครื่องเทศนะหอมหอม หอมมากๆ สุดยอด ลูกกุจามวันนี้ละ
ไม่เหมือนกัน
โอ้แต่แฟนคลับยังไม่ได้กินแบบหอมสุดยอดเลยครับ ลูกมาจามสามารถเจ็บบ้าน สุดยอดมันย่ายนะหัวหน้า
ตอนนี้ครับเริ่มคั่วสมุนไพรแล้วนะครับ ไก่
แต่แบดเบิร์ดกระเบิงตอนกินนะครับ
ไก่เราเริ่มได้ที่นะครับ แล้วก็ให้สมุนไพรเรามี
อ่าเริ่มจามแล้วหอมสุดยอด คำพิงมาอยู่มาเนี่ยคำพิงพลาดแล้วมัน ไปที่ก็จะมาคลุกเคล้ากันนะครับ โอ้ยเด้อพี่น้องอยู่ต่างประเทศทุกทวีป เพื่อไปเอาไก่ง่วงมาผัดด้วยกัน <laughs> ให้ได้อีสานบ้านเฮาครับนายูงอุดร
อันนี้เราก็จะเอาน้ำมันออกเพื่อให้ไก่ของเราได้กรอบหน่อย
ครับ จุดเด่นของอาหารมื้อนี้คือสมุนไพรนะครับ จากป่าจากเขา นี่ก็รอผัดครับ
เอาละครับตอนนี้ก็มาคลุกเคล้าเข้ากัน นะครับ ไก่ที่เราได้ทำกรอบๆนะครับก็จะมีเสียงด้วย ฟังเสียงก็กรึกกรึกกรึก
อืม
นี่
เอาไปกินไปเด้อพี่น้อง ไทยยุโรปไทยแอฟริกา
พอไก่เข้ากันแล้ว
ลองเบิ่งนะครับ
เราก็คิดว่ารสชาติน่าจะอร่อย
เอาไปพลิกแพลงกับสูตรไก่แต่ละทวีปเบิ่ง
เดี๋ยวที่ปิด <coughs> เป็นอันเรียบร้อยครับ
เสร็จบ่ ครับแล้วเจอกันตอนทานครับ ครับแฟนครับ
เบาหวานกูขึ้นแล้วเนี่ยกูกินก้อนนี่เนี่ย
มากินข้าวกันครับ
ไกลๆมีพี่เลยได้เว้าเลย
ฟ้ามาฟ้ามา
วันนี้ กินข้าวเย็นกับรสพิเศษลีคอนสามสี่ กับทายาทแสบ
เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ
อันนี้ทายาทของผม เด้อกินข้าวครับแฟนครับ
จะออกไปทั้งนั้น บ้านดุงอยู่ไหนได้ไหมเซียว
อ่า
ไก่คั่วเกลือเนี่ยเกลือสมุนไพร
สุดยอด
ไก่คั่วเกลือคือต่อ
อืม
จ้า
ก้อย
อันนี้เอาสมุนไพรดิ
โอ้
คั่วไก่สมุนไพรนายูงครับโอ้สีสันน่ากินมาเด้อแฟนคลับครับ
เอา
เอามือเติมแต่งได้ปะเนี่ย
สมาชิก
อืมจะคือในในหนังได้ปะยัง
ลูกหลาน
นี่ดอกไม้พร้อมเลยเพื่อนนะ
ไปแต่งแล้วคุณ
อาทาย
เนาะ จ้าหุ่นเซียวเอิญ
ดอกแบบนี้เลย ยังลูกพี่ เอิ้นแมง
พ่อจะบอก
เมื่อกี้ว่าป้าป้าอยู่ดิ
เอิญ น้องน้องน้องวัน
อ่า
เดี๋ยวนี้กลายเป็น
ไม่เอิญพ่อ
อ้าว
พ่อจ้า
ตาอันนี้แม่คือ
จ้า
ทิปทิปมาหม่ำข้าว
แม่คือ
เอิญพ่อปันเซียว
ลูก ทิปจ้ะ
เอา
อ้ำกะลูกสิบกินข้าว
อ๋อเก่งจังเลย
เด้อจ้าแฟนคลับกินข้าวน้ำกัน
เด้อครับ
ไก่อบสมุนไพรไก่โคไก่โคสมุนไพร
อันนี้แนวแก่ข้าว
มืดมืดจะน้อยแฟต
แก่มา
แฟตไม่ออกแฟตน้อย
นี่มันอ่ะตัวนี้เลย
แก่ มาให้มันที่นี่
มียาดอง
อืม
ไป
คนสองตัวนั้นไป แล่นห้องอีกละ
อืมกินเบิดปีเถอะนะ
อืม
น้องน้ำหอมนอนหลับ
น้ำน้ำน้ำคุณลาบอ่ะ ที่ไปไหนได้ลาบ
นี่ลาบ
เอาพ่อกินเหล้าลูก
กัน
ลาบอบ
เมาไป
เอาพักพักนี่ผักธรรมชาตินี่ต้นมันบอกไง
มามามา
อืม
ชิมก่อยกันฮะ
เฮ้ยมันคนๆกันนะมันมันอะไร
ว้าว
ก้อยนำโอ
ว่าน้ำทิพ
ลูกลูก
้
ย์
ลูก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 น้ำ
ย
น้ำทิพย์หลบน้องเหรอลูก
ทิพย์น้ำทิพย์จอยจอย
ซอยจุบ่พี่น้อง
แสบก็ขี้ดื้อ
อ่ะ
เอากินได้ไหม
เพิ่นคือมีซิมไก่ก่อนแล้วจังเว้าในแซ่บบ่
อืม อืมก็กินแล้วอืม
อืมไปเอาเอาทุกคน
ดูทหารนะที่อยากกินเขาเจ้าเอง
อืมเออมันพัง แต่ว่าอย่าหยิบเหล้าแล้วกัน
ก้อยจะแซ่บ
โอ้
อ่ะชิมชิมชิมไก่
จมูกมัน
ทีนี้มาแสบจะชิมไก่ทุน
โคโคไก่ไป
ไอไม่เอาลูกน้อง
ถอยถอยเร็วน้องหลับลูกน้องหลับน้องหลับ
อ่ะ
ไปที่รถเลยนะที่ไปที่รถลูก
อ่ะชิม
เด้อครับไก่สมุนไพรนายูง นะครับ
แซ่บบ่
อย่างคนดีไก่ตรงนี้นะ
อืมแซ่บ
เราอยากกินต้องไปแบบนี้
โคไก่สมุนไพรมันแซ่บแซ่บหอม หอมเครื่องเทศ
ยำยำคนแนวหลายไปได้กินอึดยำคนอื่นได้กินเป็นไร อ่าลูกกินเลยค่ะเหมือนในลูกเฮาเป็นไงปะ
อืม กินข้าวซื่อๆกลับบ่กิน
น้ำพริกบุฟเฟ่ต์
ไปแล้ว
อืม สังคม
นี่กระดูกมันเนี่ยกลมกล่อมเลย เอาเดี๋ยวเราต้อง กรอบข้างในเอาแม่ไม่ดีป่ะ ไม่ลำเอีย
ในวางหาหาเป็ดมาผัดดิเขาเจ้า เป็ดกรอบ
กระดูกเป็ดแซ่บมันกระดูกเนี่ย
เราลงตัวมาผิดทางกิน
พากันฟ้อนกับน้อง
ที่เรากับตัวจะฟ้องเลย
<laughs> นาทิพย์น้องวันใหม่กับฟ้อนเบิ่งดูน้องเป็นผู้เปิดเพลงเอ้ยเป็นผู้ฟ้อนทิพย์ทิพย์มือถูกน้องได้ลูกทิพย์มือ
ฝนตกเนี่ย
อืม
ใส่จำได้หมดแล้ว
อืมฟ้อนฟ้อนกินข้าวมีหมอลำมือ
เอาฟ้อนที่ลุกเป็นสิ่งทั้งหมด
<laughs> ถือน้องเด้อลูกเด้อ
โทษเอิ้นมันดูหลายมันบ่มาก็ยามเนาะ
เออยามันยาเข้าพอแล้ว
อืม
ค่อยเอาเงินไป
อนาคตสูงมากอายุตั้งห่าน
อืม <laughs> ถึงหัวละสิบล้อเนี่ยอืมเอาฟ้อนละอืมเรียนแบบน้อง
ยืนฟ้อนยืนฟ้อนลูกมาตั้งนางฟ้อนแล้ว
เอ้ยน้ำพริก
<laughs> คุณน้องกับพ่อน้อง
กูจะเห็นตอนเขาเฒ่าๆแล้วเห็นเขาเป็นสาว
เนาะ
พอกินยาดอง
เต้นว่า
เออ
พอกินยาดองลูกเมาเลย
ลูกเขานอนหน่อยเบอร์นี้ตาเปียก
เรื่องหอมเป็นยัง
นอนบักจูครับเว้ย
บ่มีหมูเอาไปตอนเพื่อนบ่มีหมู
มันก็บ่มาป่าสุดเด็ด
อีกสักสามเดือนว่าเขา
อันนี้ลองเลยบ่มีเสียง
ตาเอ๋อุ้ยอุ้ยเมาเว้ยเออเต้น
อ่าสุดๆเลยน้ำพริกเร็วโอ้ย
ลองหมดแดง
เขา
อ๋อ
ไข่บ่ห้างไข่ห้างไข่
เขาเลย
ฮะ
มันคือหลายนะห้างไข่มันคือหลาย
อ่ะเต้นเลยลูกเต้นเลยลูกฮะ
แม่นอยู่แม่เออแม่ไปขูดใช่ไหม
อืม
โอ้ยน้ำหอม